พี่คะไปเขานี่ถ่ายได้ไหมคะถ่ายห้องน้ำอยู่ตรงไหนถ่ายพี่ค่ะพี่มันอาจจะเซ็กซี่นะถ่ายพี่ค่ะอันนี้เป็นท่านผู้บริหาร CEO CEO เจ้าของบริษัทร้านวันนี้เรามาร้านใหม่ใช่ไหมชือว่าอะแ สแตนด์เดกตั้มชื่อสาขานี้คือตั้มอ๋อเนี่ยคือตั้มไปเลยอันนี้เราปักตัวคาราเตะไปอ่าพัทยานูเลยใช่ไหมอือแล้วเร็วนี้พัทยานะครับสาขาเจ็ดโอ้โหเจ็ดมาด้วยนะครับสาขาเจ็ดสาขาเจ็ดเลยเหรอครับสองสามสี่ห้าหกเหรอครับพี่เดี๋ยวสร้างทีหลังครับไม่ได้สร้างสาขาเจ็ดไปก่อนคิดเอาเองคิดเอาเองคิดเอาเองเออ คุณมมกนะคะอร่อยมากค่ะต้มอึ่งลำขนาดค่ะลำขนาดแต่ว่าอร่อยมากลำขนาดไหนต้มอึ่งต้มอึ่งลำลำคุณละลำคนละลำอรโอยอร่อยมากค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ร้านใหม่ของที่คิดแตกแดกตับนะคะเมนูที่พายติดใจคือเมนูนี้เลย คนบอกว่ากินครั้งที่สี่แล้วถึงจะติดใจสุดๆเพราะว่าครั้งแรกเขาก็แย่ๆอยู่ครั้งที่สองก็ดีขึ้นครั้งที่สมอร่อยดีแต่ว่ารู้สึกว่ามีทรายกับอึแล้วเขาบอกว่าต้องเทาถุงอึกับทรายมันออก้วเขาบอกว่าครั้งที่4พอกินเป็นแล้วมันจะอร่อยมากเดี๋ยววันนี้จะลองกินครั้งที่4ี่กันดู E นิดหน่อยเหมือนกันนะใรเาไม่สู้ยสาย่ะกเียกทำใจไหมครับมีอกินแล้วก่อนเครับมีลาทีนะครับไปนะขิเสนด้วยกั้นขอยอนใจก่อนอมนิดว่าเป็นมุกหรือว่ามีใครจริงสบายค่ะจะไปอจริงจะไกินหมดก่อนเลยอ่ะ แต่ดีใจไม่ไปกินหมดก่อน